ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 388 อโสจยะ หมายถึง ความไม่สะอาด ชมรมบ้านธรรมะมสพ แต่ละบุคคลที่เกิดมานั้นไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเวลาของชีวิตในโลกนี้ จะเหลืออยู่อีกเท่าใด จะประมาทในชีวิตประจำวันไม่ได้เลยทีเดียว เพราะบุคคลผู้ที่ประมาทย่อมถูกทับถมด้วยอกุศล เมื่อสะสมมีกำลังมากก็เป็นเหตุให้ทำอกุศลกรรมประการต่างๆ ซึ่งให้โทษโดยส่วนเดียว และเป็นเหตุให้ไปเกิดในอบายภูมิได้ จะโทษใครไม่ได้เลย เพราะไม่มีใครทำให้ นอกจากเป็นเพราะอกุศลกรรมของตนเองเท่านั้น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงจึงเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลอย่างแท้จริง เพราะแต่ละคนก็มากไปด้วยอกุศลด้วยกันทั้งนั้น ถ้าหากว่าไม่เริ่มสะสมกุศลและอบรมเจริญปัญญาตั้งแต่ในชาตินี้ พอถึงชาติต่อๆไปก็จะเป็นอย่างนี้อีก คือเป็นผู้มากไปด้วยอกุศล และปัญญาก็ไม่มีทางที่จะเจริญขึ้นได้ ท่องเที่ยววนเวียนไปในสังสารวัฏอย่างไม่มีวันจบสิ้น ดังนั้นเพื่อความเข้าใจธรรมะละเอียดยิ่งขึ้น และไม่ประมาทในอกุศลธรรม ในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสพ ขอเสนอคำว่า อโสจยะ หมายถึงความไม่สะอาด มีความหมายที่ละเอียดลึกซึ้งมาก แสดงถึงความเป็นจริงของอกุศลธรรม ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ไม่สะอาด ไม่บริสุทธิ์ ไม่ผ่องใส ซึ่งเมื่อได้เหตุปัจจัยก็เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ เป็นธรรมะที่มีจริงๆ ไม่นำมาซึ่งประโยชน์แก่ใครๆทั้งสิ้น ตราบใดที่ยังไม่สามารถดับกิเลสใดๆได้ ก็ยังเป็นผู้มีความไม่สะอาด ความไม่สะอาดไม่ใช่อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นเรื่องของอกุศลธรรมที่อยู่ภายในจิตใจเท่านั้น ไม่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะดูสกปรกหรือสะอาด แต่ถ้าอกุศลธรรมเกิดขึ้นเมื่อใดก็ไม่สะอาดอยู่นั่นเอง ดังข้อความในสารัตถประกาศินีอรรถกถา สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค คันธทูลสูตร ว่าก็สัตว์ทั้งหลายแม้อาบน้ำดีแล้ว ก็ชื่อว่าเศร้าหมอง เพราะจิตเศร้าหมองนั่นแล แต่ว่าแม้ร่างกายจะสกปรก ก็ชื่อว่าผ่องแผ้วได้เพราะจิตผ่องแผ้ว ข้อความในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ทสกนิบาต จุนทสูตร แสดงความเป็นจริงว่าความไม่สะอาดได้แก่ ความไม่สะอาดทางกายสาม ได้แก่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ความไม่สะอาดทางวาจาสี่คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ความไม่สะอาดทางใจสาม ได้แก่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น พยาบาทปองร้ายผู้อื่น และมีความเห็นผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง แต่ละบุคคลที่เกิดมานั้นว่าโดยสภาพธรรมะแล้วก็ไม่พ้นไปจากความเกิดขึ้นเป็นไปของสภาพธรรมะกล่าวคือจิต หมายถึงสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ มีเจตสิกคือสภาพธรรมะที่เกิดประกอบพร้อมกับจิตและรูปคือสภาพธรรมะที่ไม่ใช่สภาพรู้ ทั้งสามอย่างคือจิตเจตสิกรูปเหล่านี้ ตราบใดที่ยังไม่ได้ดับกิเลสซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ได้ ย่อมเป็นเหตุปัจจัยให้อกุศลธรรมเกิดขึ้นเป็นไป และถ้ามีกำลังมากก็สามารถล่วงเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆมีการประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาเป็นต้น และเป็นที่น่าพิจารณาอีกอย่างแต่ละบุคคลสะสมอกุศลมามาก เพราะความเป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสซึ่งได้สะสมมาอย่างยาวนานในสังสารวัฏ เมื่อได้ศึกษาพระธรรมก็จะค่อยๆเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วชีวิตประจำวันจะเป็นไปกับอกุศลธรรมมากทีเดียว ด้วยโลภะคือความติดข้องบ้างด้วยโทสะคือความโกรธความขุ่นเคืองใจบ้างเหล่านี้เป็นต้น ตลอดเวลาที่จิตไม่ได้เป็นไปในการให้ทาน ไม่ได้เป็นไปในการถือศีล หรือเว้นในสิ่งที่ควรเว้นและประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติ หรือไม่ได้เป็นไปในการอบรมเจริญปัญญาจากการฟัง ธรรมะศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน จิตก็จะเป็นอกุศลโดยส่วนใหญ่ ความไม่สะอาดเกิดแล้วในขณะนั้น เป็นธรรมดาที่เมื่อได้เหตุปัจจัยอกุศลก็ย่อมจะเกิดขึ้นเป็นไปตามการสะสมของแต่ละบุคคลไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง อาจจะติดข้องมากๆก็ได้อาจจะโกรธมากๆก็ได้ มีความประพฤติเป็นไปทางกายทางวาจาตามอำนาจของกิเลส เพราะยังไม่ได้ดับกิเลสนั่นเองนี่คือความเป็นจริงของสภาพธรรมะซึ่งเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น และจะเป็นผู้ประมาทไม่ได้เลยทีเดียว พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงถึงสิ่งที่มีจริงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกุศลธรรมหรืออกุศลธรรม ก็เป็นสภาพธรรมะที่มีจริงเป็นธรรมะไม่ใช่เราไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ปกติในชีวิตประจำวันของผู้ที่ยังมีกิเลสยังถูกผูกมัดไว้ด้วยกิเลสประการต่างๆจึงมีอกุศลจิตเกิดขึ้นและปกติธรรมดา และเกิดมากกว่ากุศลจิตด้วยโอกาสของกุศลน้อยมากถ้าเทียบกับขณะที่เป็นอกุศลซึ่งถ้าไม่ได้ฟังพระธรรม ก็จะไม่มีความเข้าใจอะไรเลย ตามความเป็นจริงอกุศลธรรมเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ดีงาม ไม่นำประโยชน์อะไรอะไรมาให้ใครเลยมีแต่จะนำทุกข์โทษภัยมาให้ในภายหลัง ขณะที่จิตเป็นอกุศลย่อมเร่าร้อนเดือดร้อนอยู่ไม่เป็นสุขเพราะอกุศลเจตสิกที่เกิดร่วมกันเช่นโลภะความติดข้องโมหะความหลงความไม่รู้ซึ่งเป็นความไม่สะอาดของจิตใจ เกิดขึ้นเมื่อใดก็ทำให้จิตใจเศร้าหมองไม่ผ่องใสไม่สะอาด และถ้ามีกำลังถึงขั้นล่วงเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ยิ่งเร่าร้อนมาก กล่าวได้ว่าเร่าร้อนทั้งในขณะที่ทำและเร่าร้อนทั้งในขณะที่ได้รับผลของอกุศลนั้นๆด้วย ในทางตรงกันข้ามขณะที่จิตเป็นกุศลนั้นย่อมผ่องใสไม่ขุ่นมัวเพราะไม่มีอกุศลเจตสิกเกิดร่วมได้เลย มีจิตคนละประเภทกันแต่จะมีสภาพธรรมะฝ่ายดีเช่น ศรัทธาหมายถึงสภาพธรรมะที่เลื่อมใสในกุศล สติหมายถึงสภาพธรรมะที่ระลึกเป็นไปในกุศล หิริคือความละอายต่ออกุศล โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่ออกุศลเหล่านี้เป็นต้นเกิดร่วมด้วย การมีโอกาสได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นโอกาสที่หาได้ยากอย่างยิ่ง เมื่อมีโอกาสได้ฟังแล้วมีความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นไปตามลำดับแล้ว ย่อมจะทำให้เป็นผู้เข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เห็นโทษเห็นภัยของอกุศล และเห็นคุณค่าของกุศล ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ประมาททั้งในกุศลและในอกุศลแม้แต่เล็กน้อยเป็นผู้เจริญกุศลประการต่างๆเพื่อขจัดความไม่สะอาดคืออกุศลของตนเอง เพราะสิ่งที่จะขจัดความไม่สะอาดดังกล่าวนี้ได้ต้องเป็นกุศลธรรมเท่านั้น ถ้ากุศลไม่เกิดขึ้นไม่เจริญขึ้นเลย ก็เป็นโอกาสของอกุศลที่นับวันจะพอกพูนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจนยากที่จะแก้ไขหรือขัดเกลาได้การเดินทางในสังสารวัฏยังอีกยาวไกลกุศลธรรมเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายจึงควรอย่างยิ่งที่จะได้เจริญกุศลและอบรมเจริญปัญญาต่อไป เพราะฉะนั้นจึงขาดการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมไม่ได้เลยจริงๆ เป็นประโยชน์ของการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพื่อมีความเข้าใจพระธรรมเป็นที่พึ่ง ขัดเกลาอกุศลธรรมซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ไม่สะอาดในจิตใจของตนเองให้เบาบางลง ตามความเจริญขึ้นของปัญญา จนกว่าจะถึงการดับได้อย่างเด็ดขาดในที่สุด ซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อโสจยะ แปลว่าความไม่สะอาด ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ 867 วันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566